นะทุกคน อ๋อจะตุ้ย ก็เท่นะฮะ อันนี้คือเราสามารถแข่งได้ด้วยนะฮะ นี่ ดูดิ ปล่อยพลังงานปึ๊บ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 อ่า สีโคตรสวยเลย อาจจะ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้ผมนะเกมซิฟินิก Channel กันเช่นเคยนะผมแล้ววันนี้ อยู่กับผมนะครับเอ้ยเกมซิฟินิกนะครับ จะพูดอะไรสองรอบเนี่ย โอเค นะครับก็ วันนี้ผมจะมารีวิวแอดออนเบนเทนนั่นเองนะครับโอเคก่อนจะไปดูฮะก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนี่ไง โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็แอดออนนะจะมีอยู่เยอะมากเลยครับ จะมี Augmentix เนี่ยฮะนาฬิกาเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูแล้วกัน กับ เนี่ยให้เอานี้มาด้วยนะฮะ โอเค ก่อนอื่นนะฮะกดค้างไปที่อันนี้ฮะ Augmentix นะฮะถ้าเป็นในโทรศัพท์ นี่มันจะทำการใช้อยู่ใช่ไหม ก็ให้เรากดตรงนี้ฮะมาที่อันฮะ Augmentix อีกอันหนึ่งที่มันเขียนว่า off นะฮะ กดไปเลยปึ๊บอ่าฮะมันจะขึ้นข้อความอย่างนี้จากนั้นก็ให้เรากดมาที่ Augmentix ใหม่ฮะ นี่นะฮะก็จะมีฮีโร่ขึ้นเห็นไหมทุกคน ยาซุยโคตรเท่นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง ใช้ดูแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยฮะ Echo Echo ปะ ถ้าอ่านตัวละครผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมจำไม่ได้ละดูคือเด็ก สี่ห้า ขวบอะทุกคนจำไม่ได้เลยนะฮะ ก็คือกดค้างเลยปุ๊บอ่า นี่นะครับจะเป็นแบบตัวละครสีขาว ผมจำหน้าได้อยู่นะตัวนี้ นี่นะครับวิธีการ อันนี้คือเป็นของเบนเทนนะไอสิ่งก่อสร้างเนี่ยอุ้ย อะไรเนี่ยระเบิดเหรอ โอเคนะครับก็ ความสามารถของมันคือโคลนก็คือการแยกร่าง นี่นะฮะนี่แยกร่างได้ด้วยโคตรเท่นะฮะเห็นไหมทุกคน โอเคถ้าเราอยาก กลับไปก็ให้เรากดตรงนี้ฮะ deactivate ตรงนี้ที่มันเป็นรูปนาฬิกาปุ๊บนะฮะนี่นะฮะร่างแยกของเราก็จะหายไปฮะแล้วเราก็สามารถแบบ ใช้ใหม่ได้นะฮะเห็นไหมต่อไป Vampire อ๋อ ตัวนี้ทุกคน ตัวนี้ที่มันอยู่ในภาคตอนโตปะทุกคน ไม่แน่ใจนะ นี่จะเป็นลูกไฟนี่นะฮะ จงตายไปซะ นี่นะฮะทุกคน ลูกไฟนะฮะ นี่นะระเบิดเลย อุ้ยอุ้ยระเบิดเลยนะฮะทุกคน นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ล่ะ ออกมาให้หมด นี่ฮะยาน ติดอะไรเนี่ย ติด โอเค แล้วก็มีแบบ ทรอน ทอนส์คืออะไร เฮ้ย อ๋อ จะเป็นการวางกระบองเพชรนะทุกคน โคตรเท่นะฮะ ใช่ไหมกลางวาง เห็นไหมกระบองเพชรนะฮะ แล้วก็มี back banner ฮะ จะเป็น banner อ่า banner เบนเทนฮะ แล้วก็มีแคคตัสกระบองเพชรนะฮะ แล้วก็มี explosive fruit spear คืออะไร อ๋อ จะเป็นระเบิดเหรอ รู้สึกจะเป็นกระบองเพชรใช่ปะสีเขียวเนี่ย อ่า วันนี้เลยนะครับ แล้วก็มี snowball เอ้ย นี่ไม่เกี่ยวนะฮะ เมื่อกี้เราได้จากพื้น <laughs> คนละอย่างนะฮะ โอเคนะครับ ก็กด deactivate ไปปึ๊บนะฮะ โอเค ต่อไป Humungousaur นี่ตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้โคตรเท่ แล้วก็จะติดสถานะนี่นะฮะ กระโดดสูงอะไรพวกนี้นะฮะ regen เร็ว อึดขึ้น แล้วก็ช้านะฮะ เพราะตัวใหญ่นะ ตีนี่ Humungousaur นี่ นี่ นี่ไง นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ตีไปซะ โอเคนะครับ Jet Ray ตัวนี้นี่นะฮะ นี่นะ มี laser shoot นะฮะ จะเป็นการยิงเลเซอร์นะฮะ อ่า รู้สึกในเรื่องมันจะเป็นลำแสงตรงตาสีแดงๆใช่ไหม มันจะยิงได้นะทุกคน โอเคครับ ในแบบนี้มันก็ เอ้ย ใน add-on นี้มันก็จะมีแบบพวกสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆ ให้เราตื่นเต้นนะ เห็นไหม อันนี้ก็มีนะฮะ ตรงนี้ นี่ไงล่ะ ยิงเลยนี่ฮะ อ่า นี่จะเป็นยานของพวกเอเลี่ยนนะฮะ ยิงไปเลย ยิงไปเลยนะฮะ <laughs> เละเลยนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะฮะ ตัวเยอะมากฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะฮะ Spider Monkey อ่า จะเป็นตัวนี้ แมงมุม ลิง ลิงแมงมุมเหรอ ผสมกัน Spear Web ใหญ่นะ นี่นะฮะ นี่ไง นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ แกะโดนกับดักแล้วทุกคน นี่ไง ทุกคน ใช้เวลาหนีอะไรหรือว่าจับเหยื่อก็ได้นะทุกคน โคตรเท่นะฮะ แล้วก็มี อะไรเนี่ย กรุ๊ปเหรอ เฮ้ย สีมันไอ้นี่มัน มันบางมากเลยทุกคน คือมองทะลุเลยทุกคน อันนี้ decrease in size ลดขนาดตัวเหรอ อ๋อ เฮ้ย เอาว่ะ decrease แปลว่าลดนะทุกคน อ๋อ ผมเดาถูกว่ะ แล้วก็มีแบบ slime slime launcher จะเป็น slime เหรอ อ๋อ แล้วก็มี return to normal ฮะ กลับไปร่างเดิม นี่ไงล่ะ โคตรเท่นะฮะ แล้วก็มี flight mode โหมดการบิน อ๋อ นี่ฮะ มันจะติดสถานี ติดสถานีฮะทุกคน อะไรนะ มันจะติดสถานะเว้ย อ่า ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เมื่อกี้ลอยได้ด้วย โอเคนะครับ มันมีอันนี้ไม่มันไม่ได้มีแค่นี้นะ ก็ให้เรากดลูกศร กดค้างปุ๊บนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมี Big Shield อ่า Big Shield Open Wing ฮะ เปิด เปิดปีก นี่ โคตรเท่นะฮะ Close Wing อ่า Open Wing นี่ฮะ Freeze แข็งฮะ จะเป็นการแข็ง อ่าประมาณนี้เลย ใช้ไงวะ คืออะไรอะแข็ง คือแข็งใส่ monster เหรอ หรือว่าอะไร เดี๋ยวมาลองดูดีกว่านะทุกคน อ๋อจะตุ้ย โคตรเท่นะฮะ อันนี้คือเราสามารถแข่งได้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหม โคตรเท่เลยนะฮะ อันนี้โหดอยู่นะ โอเคนะครับ ไปตัวต่อไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
Your morning coffee, turning on your home computer to read the day's newspaper.
ปึ๊บ
Well, it's not as far-fetched as it may seem. In fact, both local San Francisco papers are investing a lot of money to try and get service just like that started.
Alien X อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย เรามาอยู่ไหนเนี่ยทุกคน
Science editor Steve Newman reports on one person already using the brand new system.
อวกาศเหรอ คืออะไรวะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นะฮะทุกคน อะไรไม่รู้ นะครับ เฮ้ย มีให้แลกด้วยวะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ คือมันวาร์ปไปอีกอีกมิติหนึ่งอะใช่ไหม เมื่อกี้อะ แล้วก็มีแบบ เอ่อ brainstorm นะฮะ สมอง นี่นะฮะ อันนี้คือเปิดสมอง อุ้ย ตกใจหมด Electricity ไฟฟ้า อ่าเป็นการช็อตไฟฟ้านะฮะ นี่นะฮะ โอ้โห มียาน โอ้โห มีควันด้วยทุกคน ทำอะไรกันอยู่ ฮัลโหล อุ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ทุกคน เอเลี่ยนเหรอ แล้วก็มียานะทุกคน เห็นไหม อ่า นะครับ ตัวต่อไปเลยนะฮะ ปึ๊บ next โอเค Cannonball นะฮะ เนี่ย เป็นการกิ้งฮะ มาดูกิ้งกลางกลางหิมะนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม โคตรเฟี้ยว กิ้งกลางหิมะ อ่าฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ มุมมองนี้อาจจะไม่เห็นเลยนะฮะ แต่มาดูอันนี้ นี่นะฮะ Cannonball อ่า Cannon ปึ๊บ นะครับ โอเคนะครับ ต่อตัวต่อไป คือตัวอะไรเอ่ย Chroma Stone Chroma Stone ปะ สีม่วงประมาณนี้นะฮะ โอ้ Energy Radius เฮ้ย เป็นการปล่อยพลังงานทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ย ดูดิ ปล่อยพลังงานปึ๊บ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 อ่า สีโคตรสวยเลย อาจจะเป็นการปล่อยนะ โอ้โห แล้วก็มี อุ้ย หิมะตกนะทุกคน เออ เป็นจังหวะที่สวยอยู่นะ แล้วก็มีแบบ create a force field สนาม อ๋อ ไว้ป้องกันตัวเองใช่ไหมเนี่ยทุกคน อ่า remove force field อ่า จะเป็นการ remove โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวต่อไป Chroma Stone ไปแล้ว ใช่ไหมทุกคน ถ้าผมอ่านผิดกันก็ต้องขออภัยด้วยนะ เวบิ๊ก เหรอ อุ้ย ขึ้นชื่อว่าบิ๊กอะไรต้องใหญ่อยู่แล้วนะฮะทุกคน นี่ฮะ ตัวโคตรใหญ่ นะครับ laser shoot อ่า จะเป็นการยิงเลเซอร์ นี่นะฮะทุกคน นี่ ตายซะ ตายซะ ถล่ม ถล่มเลยทุกคน นี่ นี่ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ เจ้าพวก villager ดู ดู โอ้โห ดูดิ ระเบิดทำลายล้างสูงมาก ปล่อยได้รัวๆเลย นะครับ ก็ แล้วก็มีแบบ หมดยังวะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด Diamond Head อ่า จะเป็นหัวเพชรนะฮะ นี่นะฮะ โอเค โดดสูงเหมือนเคยนะฮะ แล้วก็ power พลัง จะเป็นการปล่อยเพชร อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะทุกคน การยิงโจมตีระยะไกลนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมรีวิวแค่นี้แล้วกันนะฮะ คือมีอีกเยอะนะ เอ้ย เดี๋ยวขอรีวิวอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาให้จบไปเลย นะครับ มันจะมีอีกนะฮะ แต่ผมขอรีวิว นี่นะฮะ มีอีก แล้วก็มีชุดด้วยนะทุกคน ชุด นี่ อ่า เห็นไหม ชุดแดงชุด อ่า นะครับ ประมาณนี้เลย ตัวแรก เดนาเลียน อ่า ตัวนี้จะอยู่ในยานฮะ นี่ มีโอกาสเจอนะในโหมดเอาชีวิตรอด แล้วก็มีวิลแก๊กซ์นี่นะฮะ มันจะมียานอยู่กับวิลแก๊กนะฮะ ยานของวิลแก๊ก แต่ผมหาไม่เจอนะ ที่ผมไปดูรีวิวมานะทุกคน แล้วก็มีดาบอยู่ข้างหลัง แล้วก็มิสเตอร์ไอศครีม โอ้โห มิสเตอร์ไอศครีมอ่ะ ทุกคนดู จะเป็นแก้วนะฮะ โอ้ ดูดได้ไหมเนี่ย ดูด จุบจวบนะฮะ โอเค แล้วก็มีชิปเซลเลอร์นะฮะ อุ้ย มาสู้กันว่ะ มี robot robot นะฮะ ลอยได้ มี ship ยานเหรอ ออเบโด นี่นะฮะ อ่า นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ วุ่นวายมากจังหวะนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ download กันเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นนะฮะ ให้เข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยว description ของผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ แอดออน ไว้ให้นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ลิงก์ แอดออน ดิ จะเป็นลิงก์อันนี้ให้นะฮะ จะเป็นลิงก์ผู้พัฒนา แอดออน นะครับ ก็สามารถไปกด Subscribe กับกดไลค์เขาได้นะฮะ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ของเขานะฮะ กดคำอธิบายของเขาคือตรงนี้นะฮะ กดไปเลยปุ๊บนะฮะ โอเค มันก็จะมีอยู่สองลิงก์ มี download แอดออนแบบโดยตรงนะฮะ direct direct download นะฮะ กับอันนี้ฮะ download แอดออนแบบ support ของช่องเขานะฮะ ก็คืออันแรกฮะ มันจะผู้ถ้าดาวน์โหลดผู้พัฒนาจะไม่ได้ตังค์นะฮะ ก็ผมไม่แนะนำนะ แต่ว่าถ้าอันที่สองอันนี้นะฮะ ถ้าเราทำการดาวน์โหลด มันจะเขาจะได้ตังค์ฮะ แต่ว่าจะโหลดยากนิดนึงนะฮะ ก็ผมแนะนำอันที่สองนะฮะ แต่ถ้าใครทำอันที่สองไม่ได้ก็ไปทำอันที่หนึ่งก็ได้นะฮะ โอเค ผมจะสนับสนุนเขานะ ก็คือกดไปที่ลิงก์นี้นะครับ ปึ๊บนะครับ อันที่สอง อ่า นะครับ จากนั้นกดสามจุดมุมขวาบนนะฮะ ปึ๊บ กดเปิดในโครมนะฮะ ปึ๊บ โอเคนะครับ มันจะอยู่ในหน้านี้ใช่ไหม ให้เรากดสีน้ำเงินเนี่ยฮะ สีฟ้าๆที่เราไฮไลท์อยู่นะฮะ ตัวนี้นะฮะ กดไปเลย C L I Q U E ปึ๊บนะฮะ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้กดยกเลิกนะฮะ กดลบโฆษณานะฮะ ลบ แล้วก็ไปที่เว็บนี้ใหม่นะฮะ แล้วก็กดใหม่ ปึ๊บ นี่ ถ้าขึ้นอย่างนี้กดลบนะฮะ แล้วก็ทำใหม่นะฮะ อาจจะยากนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเพื่อเขาจะได้เงินนะ เขาอาจจะมาทำแอดออนให้เราดีกว่านี้นะฮะ ต้องสนับสนุนเขานะทุกคน โอเคนะครับ ก็รอไปสิบห้าวินะฮะ ถ้าขึ้นอย่างนี้กดลบนะฮะ อ่า โฆษณามันจะขึ้นนะฮะ ให้เรากดลบ รอไปสิบวิ อ่า ทุกคน โอ้ลบไปฮะ รอไป นะฮะ มันอาจจะยุ่งยากนะทุกคน ก็โอเคนะครับ พอครบศูนย์วิครบสิบห้าวิใช่ปะก็กด Opter Link สีเขียวตรงนี้นะฮะ O B T E R เนี่ยฮะ กดไปเลยปุ๊บนะฮะ อ่า นะครับ มันก็จะทำการ download นะฮะปุ๊บนะฮะ นี่นะครับทุกคน เห็นไหมมันทำการ download ให้เรานะฮะ อ่า เห็นไหมทุกคน ก็ให้เราไปโหลด Es File Explorer นะฮะ ตรงนี้ Es File Explorer เห็นไหมทุกคน กดโหลดนะฮะ โอเค ผมขอโหลด อันนี้ให้เสร็จก่อนนะ โอเคครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Es File Explorer นะฮะ กด Internal Storage ตรงนี้ฮะ ตรงที่มันเป็นรูปที่มันเป็นเนื้อที่ของเครื่องเรานะฮะทุกคน ปึ๊บนะฮะ แล้วก็ใครเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนก็ไปที่ไฟล์นั้นนะฮะ ส่วนผมจะเก็บไว้ที่ download นะ ก็ถ้าใครไม่แน่ใจให้เราลองไปเช็คที่ download คือไฟล์นี้ฮะ ฮะ กดเข้าไปเลยปึ๊บนะ นี่จะมีคำว่า Ben เท็น Alien ฮะ ให้เรากดค้าง ไปที่ไฟล์ แล้วก็มันจะติ๊กถูกเราใช่ไหม กดเปลี่ยนชื่อ นะครับ แล้วก็กดลบจุด zip ตรงนี้ นะครับ โอเค ถ้าไม่มีจุด zip ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ กดตกลงไปเลย นี่มันจะเปลี่ยนไฟล์ให้เราเป็นสีนี้นะฮะ สีเทา อันนี้นะฮะ ก็ให้เรากดเข้าไป ที่เราเปลี่ยนชื่อเมื่อกี้ ปึ๊บ โอเคนะ ถ้าขึ้น successfully คือลงได้แล้วนะฮะ ก็ให้เรามาที่นี่ฮะ อย่าเพิ่งสร้างโลกนะ คือ มาตรงนี้เลื่อนลงมา มาที่ experiment นะฮะ นี่นะฮะ กดเปิดหมดเลยแล้วกันนะทุกคน แล้วก็มาตรงเลื่อนลงมาตรงนี้ add on ฮะ มาที่ resource pack นี่ กดอันที่สองนะฮะ my pack แล้วก็กด Ben เท็น กด activate นะฮะ ปึ๊บ ให้มันมาอยู่ในช่องแรกนะฮะ Behavior Pack ก็ทำเหมือนกันนะ กดอันที่สอง กด Ben เท็น กด activate นะฮะ ปึ๊บ continue ไปนะฮะ ให้มันอยู่ในช่องแรก ทั้ง Resource Pack กับ Behavior Pack เลยนะฮะ ก็คือทำให้มันมาอยู่ในช่อง Active นะฮะ โอเคนะครับ พอทำทั้งสองอย่างเสร็จแล้วก็เรากดสร้างโลกไปเลยโอเค เอ้ย เมื่อกี้ผมแป๊บหนึ่งนะ ขอทำการนี้นี่ก่อนนะฮะ แล้วมันจะมีวิธีการคราฟนะรู้สึก มันจะมีวิธีการคราฟอยู่นะ ขอแป๊บหนึ่ง นี่ how to นี่ฮะ นี่จะมีแบบ add-on information นะฮะ นี่จะมีมีวิธีการ craft augmentics ประมาณนี้เลยนะฮะ เห็นไหมทุกคน โอเค จะมีเขียนนะนี่ เห็นไหมอย่างที่ผมไม่เคยเห็นนะ คือมันจะสุ่มฮะว่าเราจะเจอหรือไม่เจอนะฮะ โอเคนะครับ นี่ augmentics นะ อ่า ได้แล้วทุกคน ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ เซราเดอร์วู้ไปละ